Mine is yours and yours is mine, and I am yours and you are
ครับสวัสดีด้วยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านอาคมอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราจะมาทำ Pick a Card เวอร์ชันมินิกันอีกเช่นเคยนะครับเป็น topic สั้นๆนะครับอ่ะยินดีต้อนรับครับผมเอาละครับผมขอเวลาสับไพ่แป๊บหนึ่งครับผม
Alright 三人へ差し込む光、あの日誓った言葉。
ผมได้ทำการแบ่งไพ่ออกเป็นทั้งหมด4กองเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาละครับผมขั้นตอนนี้เราจะตั้งสมาธิพร้อมๆกันนะครับผมอาจจะหลับตาก็ได้นะครับหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะครับนั่งตัวตรงๆนึกถึงหน้าเขานะครับ เขาโกรธเราแล้วหรอเราจะถามไพ่นะครับว่าเขาโกรธเราหรือเปล่านะมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรา เขาโกรธเราแล้วหรอทำสมาธิพร้อมกันเริ่มได้ครับ ครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะทำสมาธิเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆลืมตาขึ้นมาแล้วก็เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาเพื่อนๆที่สุดนะครับ ผมจะตั้งชื่อกองให้นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่พร้อมนี่กด pause ไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครที่พร้อมแล้วผมจะตั้งชื่อ อันนี้เป็นกองเบี้ยนะครับกองที่1กองเบี้ยของเรานะครับกองที่2กองเรือนะครับกองที่3กองม้าและกองที่4บิชอปนะครับผมผมหวังว่าเพื่อนๆก็เลือกได้แล้วใครที่ยังเลือกไม่ได้ก็ทำแบบเดิมนะครับกด pause ไว้ก่อน จะเข้าหายใจออกลึกๆนะครับแล้วก็ไปกดที่ time stamp รับคำทำนายกันได้เลยครับผม กราบสวัสดีด้วยครับผมยินดีต้อนรับชาวกองที่1สู่ช anel บ้านอาคมนะครับผมพี่เข้มเข้มบริวัตรวันนี้จะรับหน้าที่แปลไพ่ตลอดคลิปนี้อีกเช่นเคยครับผม เขาโกรธเราแล้วหรอมี MPS ครับผม1ไม้ The Star แล้วก็เด็กเหรียญนะครับคือเท่าที่ดูแล้วเนี่ยบุคลิกภาพของเขาฝ่ายนู้นนะเขาจะมีอารมณ์แบบมีความเป็น feminine สูงอ่ะความเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูแบบอบอ้อมอารีนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะโกรธเขาจะงอนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะงอนสไตล์แบบ สไตล์ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะงอนในเรื่องผู้หญิงผู้หญิงสไตล์ผู้หญิงผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบว่า บางครั้งเราก็รู้สึกว่าแบบมันไอ้แบบนี้ก็งอนได้ด้วยเหรอวะโดยเฉพาะคนที่เลือกกองนี้แล้วเป็นผู้หญิงแล้วฝ่ายหนูเป็นผู้ชายอ่ะจะงงเลย เอ้าเรื่องแบบนี้ก็งอนได้ด้วยเหรอวะเขาเห็นผู้หญิงเขางอนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับฝ่ายนู้นก็จะนิสัยราวๆนี้ <laughs> ก็เรื่องที่มันแบบหยุมหยิมอะเรื่องที่มันเล็กๆน้อยๆเรื่องแบบนี้มันไม่น่าโกรธก็ดันมาโกรธนะครับคือดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มโกรธกันหรือว่า มีแนวโน้มว่าจะโกรธกันอะให้ใจเย็นๆนิดนึงแล้วก็ ต้องเข้าใจฝ่ายนู้นนิดๆนะคือเขามีอารมณ์ความเป็นหญิงสูงอะนะครับสำหรับฝ่ายนู้นนะแต่ท้ายที่สุดแล้วคือมันก็มีแนวโน้มว่าจะได้คืนดีกันนะครับถามว่าเขาโกรธเราแล้วหรอ มันก็ไม่เชิงว่าโกรธ จะออกแนวงอนๆมากกว่านะครับ และสถานการณ์ระหว่างเขากับเรานะครับคือมันเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรเนี่ยมันดำเนินอะไรมันเป็นอย่างนี้มาได้ยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ ลองมาถามไพ่กันดูนะครับมันเป็นดวงโดยรวมนะครับผมไม่ต้องจริงจังมาก10ไม้เท้า มี The Star ด้วยนะครับแล้วก็มีเด็กถือไม้ แล้วก็มี Lover นะครับผม มันเป็นคล้ายๆความหึงหวงจริงๆด้วยอ่ะมันเหมือนแบบ ฝ่ายนู้นอ่ะคงคิดว่าเรามีคนเข้ามาแล้วก็แบบไปทักทายคนนั้นคนนี้ ไป ใกล้ชิดคนนั้นคนนี้อะไรแบบนี้มันเป็นอารมณ์หึงอ่ะเวลาเขาหึงเนี่ยเหมือนผู้หญิงเลยนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงแล้วเลือกฝั่งนู้นเป็นผู้ชายอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายแล้วฝั่งนู้นของคุณเป็นผู้หญิงอ่ะโอเคมันจะมีกิมมิคของความเป็นผู้หญิงอยู่ในตัวของเขานะครับ เขาอาจจะมีลักษณะหน้าตาท่าทางแบบ อะไรบางอย่างที่มันมีความเป็นผู้หญิงอยู่ในจิตใจลึกๆของเขาอย่างเช่น บางคนเกิดมาในเทวีฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะชิ้นส่วนร่างกายโอ้ยพูดมัน เดี๋ยว อวัยวะร่างกายของเขาอ่ะมันจะมีบางอย่างที่คล้ายๆผู้หญิงอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> ตลกดี ดังนั้นการที่เขาจะมีนิสัยติดตัวมาแต่เด็กเนี่ยมันก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะบางครั้งอ่ะคนในครอบครัวของเขาอ่ะทรีตปฏิบัติกับเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นอารมณ์ที่ว่างอนน้อยใจหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เชิงว่าโกรธนะครับเขาโกรธเราแล้วหรอเขาไม่ได้โกรธเรานะครับแต่เขาน้อยใจนะครับ น้อยใจแบบผู้หญิงน้อยใจผู้ชายแหละนะครับ โอเคนะครับสำหรับชาวกองนี้นะคือมันอาจจะมีความแบบหึงหวงหรือว่า โกรธที่ ไม่ใช่เรียกว่าโกรธนะต้องเรียกว่าหึงที่แบบคุณอาจจะมีความแบบใกล้ชิดกับคนอื่นมากกว่าหรือเปล่ามีความแบบ น้อยใจว่าแบบคุณให้เขาคนอื่นมากอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณให้เขาน้อย เหมือนไม่ใช่คนรักเหมือนไม่ใช่คนสำคัญน่ะเหมือนคุณขีดเส้นให้เขาอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้อยู่นะครับดังนั้นก็ลองไปคุยกันให้ดีเนาะ โอเคครับผมสำหรับชาวกองหนึ่งผมหวังว่าจะได้คุยกับเพื่อนๆท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับผม กราบสวัสดีด้วยครับผมสำหรับชาวกอง2กองเรือของเรานะครับ อยู่กับผมพี่เข้มตลอดคลิปนี้นะครับผมพี่เข้มแห่งบ้านอาคมจะรับหน้าที่แปลไพ่ให้เพื่อนๆตลอดคลิปนี้เองนะครับ อะไรอะเดี๋ยวนะ อะไรมันเศษมันบาดผมเนี่ย โอ้ยตายเศษคริสตัลมันแตกออกมา จะเลือดไม่ได้ผมเคยโดนมันบาดเลือดหลายครั้ง อันตรายจริงๆอ่ะมันมีสามถ้วยสามเหรียญเห็นไหมงงเลยนะครับ Magician โอ้ 9ไม้เท้าแล้วก็เดท คือเรื่องนี้ ผมมองว่าคือนิสัยของเขาอะนะเขาอะเป็นคนที่แบบชอบให้คำปรึกษาคนอื่นนะครับชอบแบบคุยชอบนั่นชอบนี่อะไรอย่างเงี้ยบางครั้งอะ เรื่องที่มันไม่น่าใหญ่อะมันอาจจะใหญ่ขึ้นเพราะว่าเขาไปคุยกับคนอื่นนะครับมีปัจจัยรอบข้างนะครับที่เกิดขึ้นเรื่องความคิดเห็นความเชื่อของเรากับเขาอะมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับปัญหาหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะบางครั้งมันอาจจะเป็นการพูดจาประชดประชันเรื่องพวกนี้กองนี้ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ แล้วก็ ลองพิจารณาดูว่าที่ผ่านๆมามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเขาจะโกรธหรือเขาจะเกลียดเรานะครับเขาจะ พูดประมาณว่าแบบเหมือนแบบ เรื่องนี้เคยพูดมาแล้วนะมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะครับ ถามว่าเขาโกรธเราแล้วหรอนะครับ ไพ่สรุปคือไพ่เดทนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวสำหรับคำถามแบบนี้นะครับ มองว่าแบบเขาโกรธอะจนตอนนี้เขารู้สึกว่าแบบไม่ต้องมีคุณก็ได้แล้วอะไรแบบนี้นะครับ ลองไปพิจารณาดู <laughs> คือคุณก็ไม่ต้องโทษตัวเองนะคือผมไม่อยากให้คุณโทษตัวเองแต่ผมแค่อยากจะบอกว่าแบบลองคิดดูว่าไอ้ที่ผ่านๆมาเขาเหมือนพยายามจะสื่อสารออกมาว่าแบบเรื่องนี้แบบพูดมากี่ครั้งแล้วอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยคแบบนี้เกิดขึ้น <laughs> ให้ระวังนะครับเพราะเขาส่งสัญญาณมาหลายรอบมากๆนะครับ อ่ะทีนี้เรามาถามไพ่กันดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรานะครับ1 2 3 4ครับเอาใบนี้ด้วยแล้วกันนะครับไปแถม ออกมา อัศวินเหรียญ ราชินีถือไม้9เหรียญ อ๋อคุณเบคว้าวเปล่า3ถ้วย เบคว้าวอะว้าวแปลว่าอะไรไอ้คำสาบานคำสัญญาอะไรแบบเนี้ย จัสติกอะ มันเหมือนคุณเปลี่ยนแผนกระทันหันในนาทีสุดท้ายอะไรแบบเนี้ยคุณแบบ เหมือนประมาณว่าแบบนัดกับเขาไว้แล้วคุยกับเขาไว้แล้วตกลงกับเขาไว้แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ประมาณว่าแบบ มันมีงานด่วนงานสำคัญหรือว่ามันมีเรื่องด่วนเรื่องสำคัญหรือว่าเพื่อนชวนและเพื่อนสำคัญมากเลยให้ความสำคัญกับเพื่อนมากเลยนะครับคือมันมี3ถ้วยเนาะแล้วก็ทับด้วยJustice นะครับผมก็เลยอยากให้คุณอะระวังตรงนี้นะครับ มีคนรอบข้างแบบ เข้ามาหาคุณกระทันหันในนาทีสุดท้ายหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับมันก็จะทำให้คุณน่ะ แบบไขว้เขวจากเรื่องนี้ไปสู่เรื่องอื่นนะแต่อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเพื่อนนะครับเพื่อนที่ชวนไปสังสรรค์นะครับเพื่อนที่ชวนไป ดื่มไปสังสรรค์ไปเที่ยวไป ดริงก์อะไรแบบนี้นะครับ มันทำให้ ฝ่ายนู้นนะรู้สึกว่าไม่พอใจนะครับ แต่ว่าไม่ต้องจริงจังตรงนี้มากนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นการดูดวงโดยรวมนะครับผม สำหรับกองนี้ถ้าเกิดว่ามันมีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนกับว่าเราตกลงกันมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับ แล้วคุณก็ไปเบรกวาว ไปละเมิดคำสัญญาสาบานนะครับ แอบไปคนเดียว แอบไปแอบแอบแอบไปหลบๆอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าแบบ นี่ตกลงมันใช่ความรักหรือเปล่าอะไรเงี้ย สำหรับคำแนะนำของไพ่ไพ่แนะนำว่าให้เรามองอดีตย้อนที่ผ่านมาว่า คนรักของเราอ่ะเขาต้องการอะไร และเราให้เขาได้จริงๆไหม ถ้าเราให้เขาไม่ได้เราก็ไม่ควรต้องไปสัญญานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราให้เขาได้ บางครั้งการจัด priority ลำดับความสำคัญน่ะ มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ครอบครัวของเราอ่ะไปได้ แล้วก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ ดังนั้นใครที่รู้สึกว่ามีแนวโน้มว่าเราจะไปแบบ ละเมิดกฎละเมิดสัญญาอะไรกับแฟนกับคนรักของเรา อยากให้ระวังตรงนี้ดีๆครับ เพราะว่า ถ้าคนนี้เขาโกรธปุ๊บเหมือนกับว่าแบบ เขาไปเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องคำพูดประชดประชันหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขาอะนะน่าจะเป็นฝ่ายพูดนะครับ น่าจะเป็นฝ่ายพูดมาแล้ว หรืออะไรแบบนี้แล้วก็แบบ เรื่องคำพูดก็ต้องระวัง <laughs> นอกจากต้องระวังเรื่องคำพูดแล้วก็ต้องระวังเรื่อง การทำลายสัญญาเนี่ยนะครับ ดังนั้นกองนี้ถามว่าแบบเขาโกรธเราแล้วหรอถ้าเกิดว่ามีเรื่องประมาณนี้มันเกิดขึ้นนะครับก็ มีแนวโน้มสูงที่เขากับเราจะโกรธกันนะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณรักเขาหรือว่า อยากให้เขาอยู่ต่ออะไรแบบนี้นะครับกับความสัมพันธ์นี้ ก็อย่าลืมสัญญากับเรื่องอดีตที่ผ่านมาที่เราเคยคุยกันนะครับเพราะคนนี้เขาแบบเขายึดมั่นตรงนี้มากคุณจะไปแบบทริกกี้ใส่เขาแบบเหมือนประมาณว่าพูดสัญญา2เรื่อง แต่2เรื่องมันขัดแย้งกันเองแล้วเรื่องนึง ให้เขาไม่ได้เราก็บอกเอาเรื่องที่2มาอ้างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบ จำไม่ได้เลยนะครับคนนี้คือเขาจะไปแล้วเขาไปเลยนะครับยังไงก็ขอให้กอง2ทุกท่านโชคดีนะครับกับคำทำนายที่ได้รับ <laughs> แล้วก็เอาไปปรับใช้นะครับจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เรื่องอะไรเงี้ยพี่เข้มก็ เป็นกำลังใจให้ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกทางไหนก็ตามนะครับก็ขอบคุณครับผมหวังว่าจะได้คุยกับเพื่อนๆท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ กราบสวัสดีด้วยครับผมสำหรับชาวกองที่3กองม้าของเรานะครับคุณอยู่กับผมพี่เข้มรับหน้าที่แปลไพ่ตลอดคลิปนี้ครับผม เอาล่ะ Topic ของเราคือเขาโกรธเราแล้วหรอ <laughs> เสียง โกรธเราแล้วเหรอ โอเคนะครับพฤติกรรมของเขาเนี่ยตัวนิสัยของเขาอ่ะเขาเป็นคนที่แบบผมมองว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวชอบปรัชญานะครับชอบอยู่คนเดียวชอบคิดอะไรคนเดียวนะครับอยู่กับอะไรที่ คล้ายๆกับเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิหรือชอบ ทำจิตใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับกำหนดจิต อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีความค่อนข้างอยากรู้นะครับเก่งเป็นเหมือนเป็นผู้คงแก่เรียนนะครับ แล้วก็เขาเองก็คอยแบบเฝ้าดูถึงเหตุการณ์ต่างๆตลอดเวลาเขาจะเป็นคนประมาณนี้นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะ แล้ว มันเหมือนกับว่าเร็วๆนี้ มันจะมีคำพูดบางคำหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตเนาะไม่ว่าจะเป็นดวงเขาดวงเราเนี่ยมันก็มี เกณฑ์ที่มันจะต้องเปลี่ยนจะต้อง เผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างนะครับเพราะว่าคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบเก็บตัวแล้วเขาใช้ความรู้แล้วก็การสังเกตคน ออกมาตัดสินใจในการ ดำเนินชีวิตคนนี้เขาจะเป็นคนประมาณนี้มีปรัชญาในการดำเนินชีวิตนะครับดังนั้น กับอนาคตเนี่ยบางครั้งกับการตัดสินใจของเขาเนี่ยเขาจะมีความเด็ดเดี่ยวและมีความแน่วแน่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ย ใครจะไปเปลี่ยนแปลงเขาว่าค่อนข้างยาก คุณต้องแบบมีเหตุผลที่เป็นเหตุผลจริงๆอ่ะ นะครับดังนั้นถามว่าเขาโกรธเราแล้วหรอผมมองว่า เขาไม่ได้โกรธนะ แต่เขามีแนวทางของตัวเองแล้วเขาก็ อยู่กับตัวเอง เขาชอบที่จะอยู่กับตัวเองเขาไม่ชอบให้แบบใครไปยุ่งหรือไปอะไรกับเขามากมายนะครับ อ่ะทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรานะครับ สิ1 2 3 4กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับเรานี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ9เหรียญ4ไม้8ไม้ โอ้แล้วก็ Elephant นะครับผม มันยังมีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องความเชื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องปรัชญาเกี่ยวข้องกับเรื่องแนวคิดคำสั่งสอนอะไรพวกนี้ เรากับเขาอาจจะเชื่อไลฟ์โค้ชคนละคนกันก็ได้นะครับ มันก็เลยเหมือนกับว่าเขากับเราเนี่ยเหมือนจะโกรธกันออกไปนะครับอาจจะห่างๆกันออกไปนะครับ8ไม้8ไม้ก็ยังทับตำแหน่งเดิมของ8ไม้ด้วยนะเนี่ย ก็คือเร็วๆนี้เราต้องแบบออกไปหาความรู้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนศีลเรามันจะไม่ค่อยเสมอกันแล้วอะ เหมือนเรากับเขามีความคิดที่ตอนแรกๆก็เหมือนจะเหมือนกันนะครับให้คำปรึกษากันและกันคุยกันไปคุยกันมาแต่ว่าวิธีคิดหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะไลฟ์สไตล์ของเรากับเขาอะมันไม่เหมือนกันและโดยเฉพาะชุดความคิดความเชื่อ attitude ของเรากับเขาอะมันต่างกันแหละเขาก็จะคิดไปอีกแนวนึงเราก็จะคิดไปอีกแนวนึงเขาก็จะเชื่อไปอีกอย่างนึงเราก็จะเชื่อไปอีกอย่างนึงครับแล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์ขึ้น ก็คือ ฝ่ายนู้นเขาจะเดินตามหน้าความเชื่อของเขา <laughs> แล้วเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนถ้าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเขาไม่กลัว เพราะสิ่งที่อยู่ในหัวเขาว่ามันมีดีเขารู้อยู่กับตัวแล้วว่ามันมีดี ดังนั้นคนนี้เขาไม่ต้องโกรธ เขาจะไปจากใครสักคนหนึ่งเขาไม่จำเป็นต้องโกรธนะครับ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบเราไปบีบคั้นเขาให้เขามาเชื่อแบบเราหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหรือว่าเรารู้สึกว่ามันแบบมันไปตามเขาไม่ได้มันเป็นเรื่องของศีลที่ไม่เสมอกัน ผมไม่ได้หมายถึงว่าศีลใครสูงศีลใครต่ำแต่ผมกำลังจะพูดว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์อย่างนี้ดีกว่าสมมุติว่าบางคนชอบฟังเพลงซึ้งๆแต่อีกบางคนอีกคนนึงอ่ะชอบ คือฟังเพลงแดนซ์อย่างเงี้ยไปฟังเพลงซึ้งๆแล้วมันโอ้มันจะบ้าตายมันจะเครียดมันจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยผมสมมุติเฉยๆนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการที่แบบไลฟ์สไตล์ไม่เสมอกันนะครับขออนุญาตใช้คำว่าไลฟ์สไตล์ดีกว่านะครับโดยเฉพาะ การนอนการอะไรเงี้ยการอยู่บ้านการใช้ชีวิต บางทีเนี่ยมาเจอกันแล้วเนี่ยโอ้มันไม่ค่อย match กันเท่าไหร่นะครับดังนั้นถ้าคุณจะปรับตัวปรับเข้าหาเขาได้ไหมผมมองว่าปรับได้ แต่ถามว่าปรับยากไหม นิดนึง <laughs> มันนิดนึงนะครับถามว่าเขาโกรธเราไหมไม่โกรธ แต่ถามว่าเขาเกลียดเราไหมอะไรเงี้ยไม่มีนะไม่มีอารมณ์เชิงลบแต่ถามว่าเขา พร้อมจะอยู่หรือเขาพร้อมจะไปเขาแคร์ไหม คนคนนี้เขาแบบ เขามีความคิดความเชื่อของเขาคือเขาแบบเขาอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีใครอ่ะ นะครับแล้วคุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> คุณต้องแบบกล้าที่จะโดนปฏิเสธนะครับแล้วก็เผชิญหน้ากับมัน หรือว่าถ้าสมมุติว่าคุณแบบอยากมีเขาอยู่อย่างเงี้ย บางครั้งมันอาจจะมีอะไรที่แบบต้องปรับ แต่มันอาจจะปรับยากหน่อยนะเพราะไลฟ์สไตล์มัน เหมือนไปคนละข้างกันนะครับ นะเพราะว่าคุณเองกับเขาก็เหมือนแบบ มีโลกส่วนตัวสูงกันทั้งคู่อะนะครับดูจาก9เหรียญแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้น มันเป็นเรื่องของรสนิยมนะครับผม โอเคครับผมสำหรับชาวกอง3กองม้าของเรานะครับขอบคุณมากผมหวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับผม กราบสวัสดีด้วยครับผมชาวกองที่4กองบิชอปของเรานะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านอาคม Channel นะครับคุณอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมริวัฒน์จะรับหน้าที่แปลไพ่ตลอดคลิปนี้เช่นเคยนะครับ เขาโกรธเราแล้วหรอคือ topic ของเรานะครับผม ราชินีดาบ7ถ้วย Devil อ๋อแล้วก็10เหรียญ โกรธสิ <laughs> โกรธสิ คือคนนี้เขาเป็นคนที่ เท่าที่ผมมองจากบุคลิกภาพของเขานะ เขาเป็นคนที่ ดูเป็นคนตรงๆแรงๆอ่ะ นะถ้าวันนี้ผมดูจากหน้าไพ่นะครับเขาเป็นคนตรงๆแรงๆอ่ะแล้วก็ใครจะมาแบบเหยาะแหยะจะมาอะไรกับเขาจะมาแบบทีเล่นทีจริงหรืออะไรแบบเนี้ยเขาไม่ชอบ นะครับเขาไม่ชอบแล้วถ้าเกิดว่าเขาจะไปนี่เขาแบบ ไม่แคร์เลยนะเขาไปเลยแต่ถามว่า เขายังมีความโกรธเราอยู่หรือเปล่าผมต้องบอกว่าโชคดีที่มันเป็นความโกรธ เพราะถ้าเกิดว่าเขาโกรธแปลว่าเขายังคาดหวังอะไรกับเราอยู่ถ้าเขาไม่โกรธแล้วนี่คือเขาไม่คาดหวังอะไรกับเราแล้วคือเขาก็ไปของเขาเลยนะ เขาก็ไม่มีชีวิตสงบสุขเพราะคนนี้ เขาอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีใครก็ตามนะครับเขาอยู่ได้โดยที่ คือประมาณว่า ต่อให้เพื่อนทั้งโลกไม่ยอมเล่นกับเขาเขาก็เล่นคนเดียว <laughs> นี่เราพูดแบบน่ากลัวไปหรือเปล่า ต่อให้แบบมีลูกแล้วมีเต้าแล้วอยู่ร่วมกันมานานนมเนแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เขาก็ยอมเป็นแม่ม่ายเลี้ยงเดี่ยว นะครับแต่ว่าประเด็นคือว่าตอนนี้เขายังโกรธอยู่มันยังมีความรู้สึกอยู่นะครับมันยังคุกรุ่นอยู่ก็แสดงว่า เราก็มีโอกาสเนาะเราก็ยังมีโอกาสนะครับและไพ่ใบสรุปนะครับออก10เหรียญเนี่ยผมคิดว่า คุณกับเขาอะยังไปต่อกันได้นะแต่คนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีคุณเขาก็จะไปเจอคนที่ดีเหมือนกัน เขาก็จะไปเจอคนที่แบบ รวยด้วยเข้าใจด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขารู้อยู่แล้วว่าแบบเขาก็โอเคนะครับ เขาก็โอเคไม่ว่าจะทางไหนมันจะออกทางไหนเขาก็ปรับตัวได้หมดเพราะเขาไม่แคร์กับเรื่องที่จะเกิดขึ้น แต่ประเด็นคือว่าตอนนี้ยังโกรธอยู่แปลว่ายังแคร์อยู่นะครับอ่ะทีนี้ เราลองมาดูกันสินะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรากับเขา1 2 3 4สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผม มี Devil ด้วย มี The Fool ด้วย มี ราชาถือไม้และก็ เอ๊ะ ราชาถือถ้วยราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้ราชาถือถ้วยนะครับ เท่าที่ผมดูแล้ว จากไพ่นะคือถามว่าเขาโกรธไหมเขาโกรธกับอะไรที่แบบ มันดูความไม่จริงจัง ของคุณน่ะเขารู้สึกว่าคุณไม่ค่อยจริงจังกับการใช้ชีวิต ในขณะที่เขาโฟกัสอีกเรื่องนึงเขาอาจจะโฟกัสเรื่องครอบครัว เรื่องคนที่ตามหลังเข้ามาเรื่องคนที่เขาต้องปกป้องดูแลนะครับแต่เขามองว่าแบบคุณคิดเรื่องนี้น้อยไปหน่อย คุณคิดเรื่องนี้น้อยไปหน่อยนะครับคุณโฟกัสที่แบบที่คำว่าครอบครัวน้อยไปหน่อยที่คำว่าลูกที่คำว่าเรา น้อยไปหน่อยนะครับเขาก็จะเคืองๆเรื่องนี้หนึ่งแล้วนะครับ อย่างที่สองเลยอ่ะเขาอาจจะมองว่าคุณอ่ะ มีตัวเลือกเยอะ นะครับ มีอะไรอ่ะมี ความเป็นอิสระสูงอ่ะคือคุณอาจจะชอบอะไรที่มันเป็นอิสระสูงครับอิสระประมาณนี้ก็แบบ มันเหมือนมันไม่ใช่คู่รักกันว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะอึดอัดนิดนึงแล้วเขาก็ จะอาจจะมีการแบบตีตัวออกไปอะไรแบบนี้นะครับ เพราะคนนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยคือเขาไม่แคร์นะครับ เขาหาที่ดีได้เขามั่นใจและเขาเองก็ต่อให้เขาหาไม่ได้เขาก็จะยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้นะครับ ไม่แคร์ no สน don't care ไปเลยนะครับแต่ตอนนี้ยังโกรธอยู่ก็โชคดี นะครับแล้วมันจะคุกรุ่นไปอีกสักพักหนึ่งแหละถ้าเกิดว่ามันโกรธหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณแบบต้องการเขาอันนี้ผมก็มองว่าง้อได้นะถ้าเกิดว่าคุณต้องการ นะครับถ้าเกิดว่าชาวกองสี่ต้องการนะครับก็ ลองไปคุยกับเขาดู ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะแก้ไขได้ยังไงบ้างนะครับแต่ถ้าเรารู้สึกว่าแบบมันไม่โอเคหรือคิดว่าแบบเอาโกรธก็โกรธเลยอะไรเงี้ยก็เราก็มีสิทธิ์เลือกเช่นกันนะครับ แค่ make a choice เท่านั้นเอง เรื่องที่เขาโกรธก็จะราวๆนี้เนาะเรื่องไม่เป็นโลเป็นพายเรื่องไม้ลากปากเลนเรื่องที่แบบ คุณไปแสดงความเป็นเด็กเยอะเกินไปหน่อยหรือว่าสะเงาะสะแงะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเด็กเหมือนเป็นเด็กวัยรุ่นน่ะคือเป็นเด็กวัยรุ่นก็คิดเรื่อง อย่างว่าหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูคุณแบบไม่ได้อยากยืนยาวกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดูแบบอย่างนี้นะครับ ดังนั้น คำว่าเซ็กไม่ใช่ทุกอย่างนะครับคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องให้เขาในเรื่องนี้แต่ว่า ความมั่นคงในชีวิตจำเป็นต้องมีนะครับ คือมันไม่ใช่ทุกอย่างแต่ว่ามันก็มีด้วยก็ดีนะครับเพราะทุกคู่มันก็ต้องมีความรักมันก็ต้องมี เรื่องว่าหวามกันบ้างว่าหวิวอะไรแบบเนี้ย นะครับแต่ว่าหวิวตลอด24ชั่วโมงอันนี้ไม่ไหวนะ โอเคครับผมสำหรับชาวกอง4ก็ขอบคุณมากมายนะครับยังไงก็หวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ ก็สวัสดีท้ายคลิปนะครับผมสำหรับชาวที่ ชาวเพื่อนๆใต้กองทุกคนนะครับ ไพ่ใต้กองของเรานะครับทั้ง4กองของเราเนี่ยก็จะเป็นไพ่6ถ้วยนะครับ ก็คือมีแนวโน้มนะครับถ้าเกิดว่าใครที่แบบโกรธกันทะเลาะกันเนี่ยก็มีแนวโน้มสูงที่จะได้กลับเข้ามาหากันนะครับเพราะมันเป็นดวงโดยรวมของคนในช anel เรานะครับที่บังเอิญคลิกเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ เพราะคลิปมากบางคนคลิปช anel ของเรามันอาจจะมีเยอะบางคนอาจจะคลิกไม่ถึงอะไรแบบนี้นะครับอาจจะคลิกไม่เจอ คลิปนี้แต่อาจจะไปดูคำทำนายคลิปอื่นแทนนะครับ คลิปนี้เนี่ยใต้กองก็บอกมาประมาณนี้แหละราวๆนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์แชร์ Subscribe ได้เช่นเคยนะครับใครที่มีอะไรจะแชร์มีประสบการณ์ที่อยากจะระบายก็เชิญเขียนเข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์นะครับเราจะกดไลค์ให้กันและกันเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับบางกองเขาอาจจะแสดงออกมาชัดเจนนะครับบางกองเขาก็เหมือนไม่ค่อยได้แคร์เราเท่าไหร่นะครับ บางกองก็เหมือนว่าศีลแบบไม่ค่อยเสมอกันแล้วแล้วก็บางกองก็รู้สึกว่าแบบ ก็ยังดีที่เขาโกรธเราอยู่เป็นเพราะว่าเขาคาดหวังอะไรจากเราอยู่นะครับเราก็ ก็ค่อยๆดูไปนะครับว่าเรา ทำให้เขาได้แค่ไหนนะครับอย่าไปทำให้เขามากเกินไปจนเราเสียความเป็นตัวของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเราทำให้เขาน้อยเกินไป เขาเองก็อาจจะรู้สึกว่า มัน ไม่พอดีอะไรเงี้ยเราต้องชั่งน้ำหนักว่าตัวเราให้เขาได้แค่ไหนนะครับถ้าให้เขาได้ก็ให้ถ้าเกิดว่าให้เขาไม่ได้เราก็ต้องพิจารณาดูแล้วว่าคนนี้เราจะยังไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้ดี เพราะบางครั้ง บางคนไปเจอกับ toxic relationship หรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าตัวไพ่ไม่ได้บอกตรงนี้นะครับตัวไพ่ไม่ได้บอกตรงนี้เนาะ อ่ะโอเคครับผมหวังว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆคลิปหน้านะครับใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกอยากมี topic เรื่องอะไรอีกก็เสนอเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปครับผมสวัสดีด้วยครับแล้วเจอกันครับ